เราอยู่กับเปียโนครับ อาภิชญา ยุบลครับ นี่ฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ปีนี้ทั้งปีครับ อยู่เมืองไทยหรือว่าอเมริกามากกว่ากันฮะ
<laughs> อเมริกาค่ะพี่เท
<laughs> เพราะว่าปีนี้เราไปเล่น full card แล้วเต็มตัวแล้วของ แอล พี จี เอ แล้ว
ก็ ตอนเริ่มแรกก็ถือว่าไม่ฟูลนะคะ
อืมแต่เราก็เก่งแหละก็ระหว่างทาง
ใช่ค่ะก็ได้ประสบการณ์เยอะมากค่ะ
<laughs> ก็ยินดีด้วยจริงๆ เพราะว่าต้องบอกว่าจริงความยากของการเรียกว่าปรับตัวเข้ากับทัวร์ที่เรียกว่าเป็นมือเบอร์หนึ่งของผู้หญิงโลกเนี่ย
ค่ะ
มันค่อนข้างยากอยู่แล้ว มันคือทัวร์ในฝันที่เราเห็นตั้งแต่เด็ก
ค่ะพี่เท
แล้ววันหนึ่งพอเราเข้าไปแน่นอนว่าเราปรับเปลี่ยนสถานะของเราให้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ คุณทำได้ดีมากอันนี้ผมยอมรับและชื่นชมมากๆนะฮะ
โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เป็นอีกหนึ่งความหวังของคนไทยครับ ที่อยากเห็นเธอไปอยู่จุดที่โดนสัมภาษณ์ ถ่ายรูปถือถ้วยตอนรับแชมป์เป็นหนึ่งคนที่ผมรออยู่นะฮะ
ค่ะ
<laughs> วันนี้คุณมีโอกาสกลับมาเมืองไทยครับ มาที่ไทยแลนด์มิกซ์แห่งนี้ คุณคาดหวังอะไรบ้างครับ
ค่ะ
จากรายการนี้ครับ
จริงๆก็เรียกได้ว่าเป็นแมตช์ที่ อ่า กลับมาเป็นแมตช์แรกที่กลับมาแล้วก็เล่นใน ในบ้านนะคะ
อืม
ที่ไทยด้วย แล้วก็เป็นสนามที่คุ้นเคยที่เคยเล่นแล้วด้วย
ครับ
แล้วก็ได้กลับมาเจอกับพี่ๆน้องๆ ก็
ครับ
รู้สึกดี รู้สึกอบอุ่นขึ้น เพราะว่าอยู่นู่นก็จะมีแต่ player ที่แบบระดับโลกกันทั้งนั้นอันนี้ก็เรารู้สึกว่ากลับมาแบบเหมือนแมตช์นี้ก็เหมือนได้ซ้อมได้พัฒนาอีก
อืม
อีกระดับหนึ่งเพื่อเตรียมตัวไปเล่นเอเชียนเกมด้วยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะไปเล่นเอเชียนเกม
อืม
อ่า ที่ประเทศจีน
อ๋อ โอเค
ค่ะพี่เท
เป็นตัวแทนทีมชาติไทยไปนู่น
ใช่ค่ะ
เปียโนครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณติดไมค์เอาไว้ แล้วให้กล้องตามคุณไปสักหนึ่งหลุม ว่าคุณคิดอะไรในหัวบ้างในการเล่นแต่ละช็อต ลองพูดออกมาดัง ๆ ให้กล้องได้ยินหน่อยนะฮะ
จะพยายามค่ะ
ลองดูครับกับหลุมที่สามครับ Lake View ครับ
ได้ค่ะ มุมที่ปลอดภัยคือทางขวา เพราะว่าสายซ้ายยาวตลอดแนว เพราะฉะนั้นไปทางขวาเราก็ยังเซฟกว่า แล้วก็ด้วยระยะ driver นะคะ ก็ไม่ต้องกลัวค่ะ โปรเปโนตีไปได้เลย โอเค ตามเป้าหมาย สวยงามค่ะ สวยไหม สวยแหละ ตรงนี้นะคะ ร้อยสี่หลาค่ะ ถึงธง กรีนยกนิดหน่อย ธงกี่หลานะคะ ธงสิบหลาเก้าสิบสี่หลา เก้าสิบสี่หลาหน้ากรีน ด้วยกรีนหลุมนี้ โนมีความคิดว่าตีสั้นง่ายกว่าตีเลยค่ะ ตีเลยไปพัดกลับมาทางลง เพราะฉะนั้น เราจะตีสั้นไว้ก่อน อืม รอบสี่แปดค่ะ หน้าต่ำนิดหน่อย ลูกน่าจะต่ำ มันจะเลย เบาที่รัก ขอบคุณค่ะ สั้นไปนิดนึง แต่ก็พอใจค่ะ หลุมสี่พาสามค่ะ มาดูระยะกันนะคะ ว้า ร้อยเจ็ดสิบสองหลาถึงธง ตามระยะไปเลยค่ะ เพราะว่าเรามีระยะตก ธงธงกีฬาธงกีฬาค่ะพี่ดิ สิบแปดหลาเรามีระยะตกค่ะพี่น้อง เหล็กหกค่ะ เราจะสู้เหล็กยาวของเรา สวยค่ะ คนตี โหพี่สามเหล็กเลยเหรอ ตีเหล็กเดียวก็พอ
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าระยะเท่าไหร่สิ
ร้อยเจ็ดสิบสองมันดู
เออสองที่ผ่านมาครับแน่นอนว่าท่านผู้ชมน่าได้ความรู้ไม่มากก็น้อยกับการที่เราจะมองเห็นเข้าทะลุเข้าไปในหัวโปรเปียโนว่าแต่ละช็อตเนี่ยคิดอะไรอยู่
ค่ะ น่าจะน้อยค่ะ
คุณ <laughs> มากสิมากต้องบอกว่านี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างการเรียนรู้นะครับเพราะว่าเราเติบโตมาจากเวทีของไทยเราเป็นคนไทยที่สามารถทำให้เห็นแล้วว่าเราสามารถไปอยู่ตรงนั้นได้ไกลแค่ไหนครับจริงๆแล้วถ้าเกิดความฝันว่าวันหนึ่งเราอยากเป็นนักกอล์ฟอาชีพแล้วเราอยากเล่นใน แอล พี จี เอ คุณใช้เวลาเดินทางนานขนาดไหนจากความคิดนั้น
ตอนเด็กๆเลย พ่อจะถามว่าความฝันของหนูคืออะไร
อืม
จริงๆมีวิดีโอด้วยค่ะพี่เท่แต่ว่าหนูหาไม่เจอแล้ว หนูก็จะตอบทุกครั้งว่า
จริงเหรอ
หนูอยากเป็นนักกอล์ฟมือหนึ่งของโลกค่ะ
อา <chuckles>
คือตอนเด็กเลยนะคะพี่เด็กมาแต่ด้วยความที่เราโตมาเนาะ
อาๆ อืม
มันก็ต้องเจอความยากลำบากมากมาย
อืม อืม
ถามว่าความฝันหนูมันเริ่มขึ้นตั้งแต่ตอนไหน ก็เริ่มตั้งแต่ตอน turn pro เลยค่ะ
อืม
คือมีความฝันว่าอยากจะแบบไปเล่นในแบบระดับโลก คืออยากเห็นแบบบรรยากาศที่ว่าแบบเราเดินเล่นแล้วแบบมีท่านผู้ชมรายล้อมแบบ
อืม อืมเยอะๆ
ทุกคนมาเพื่อแบบขอลายเซ็นเรามาแบบ
อืม อืม อืม
มาแบบมาเชียร์ถือป้ายแบบโปรเปียโนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อามันเป็น motivation ที่ดีมากสำหรับนักกีฬาอาชีพคนคนหนึ่งเลยนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็การที่ได้เห็นพี่ๆคนไทยค่ะ ทั้งเอ่อโปรแหวน โปรโมโปรเม
อืม
พี่อุ๋ย พี่จูเนียร์
อืม ครับ
แล้วก็พี่ๆน้องๆ รวมถึงน้องจีน แล้วก็พี่เมียว พี่แพตตี้
ครับ
ทุกคนเลยค่ะ
ไปทำให้เห็นหมดแล้ว
ใช่ค่ะ ทำให้เห็นว่านักนักกีฬากอล์ฟไทยค่ะ มีประสิทธิภาพที่แบบจะไปถึงแบบระดับ แอล พี จี เอ ได้ แล้วก็
จริงๆต้องบอกว่ามือหนึ่งของโลกได้เลยนะใช่ไหมต้องพูดอย่างงั้นเลย
ได้ค่ะ อยู่ที่ความอดทนค่ะ
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องความอดทนจริงๆ เพราะว่าบางคนถอดใจระหว่างทางค่ะพี่เท่
อืม
คือบางคนแบบจุดที่แบบกำลังจะพีคขึ้นมาแล้วเขาแบบเขาเขาหยุดไปเพราะเพียงแค่แบบเรื่องบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
อืม อืม
คือ
ซึ่งน่าเสียดายเนาะ
ใช่ค่ะพี่
อืม อืมอืมๆจริงก็ก็เป็นตัวอย่างที่ดีอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับให้เห็นเพราะว่าความสำเร็จที่เราเห็นทุกคนเห็นคน เอ่อ เรียกว่าไง รับถ้วย หรือว่าทำเงินได้เยอะๆ ปลายทางมันคือปลายทางจริงๆนะ แต่ระหว่างทางที่โปรเปียโนบอกคนล้มลุกคลุกคลานเยอะแยะมากมาย
ใช่
ไม่มีใครเห็นระหว่างทาง มีคนเห็นแต่จุดสุดท้ายตรงนั้น
ใกล้ตัวที่สุดก็น้องพราวค่ะ
ครับ
ถือว่าเป็น inspiration ให้หนูเหมือนกันนะคะ
อืมอืม
ด้วยความที่น้องบอกว่าถ้าหนูไม่ประสบความสำเร็จหนูไม่อยากกลับไทยเลยพี่ น้องพูดอย่างนี้กับหนูตลอด
อืม
ทั้งที่หนูงอแงหนูว่าอยากกลับไทย
โอ้ขนลุกเลยนะ อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็ได้เห็นว่าน้องทำประสบความสำเร็จแมตช์นั้น เสียดายที่วันสุดท้ายหนู หนูต้องบินไปเตรียมแมตช์หน้าก่อนก็เลยไม่ได้เห็นน้องเล่นวันสุดท้ายแต่ก็ก่อนไปก็บอกว่าเอาแชมป์ไหมพี่นะสู้ๆทำได้จริงๆใช่เห็นแล้วก็ขนลุกดีใจด้วย <laughs> มากๆค่ะ
อืมอืม ทำได้ตามนั้นจริงผมเห็นคุณลงไอจีอยู่ นะ เราเดินทางด้วยกันตลอด ซ้อมด้วยกันตลอด ไปด้วยกันด้วยซ้ำ ในเจนเดียวกันด้วย
ใช่ค่ะใช่
ขอบคุณเปียโนมากครับวันนี้ครับ ที่มาให้ความรู้กับแฟนๆคลับไอทีนครับ หวังว่าครั้งหน้าเราจะเจอกันอีกครั้งในรายการนี้ ไม่รู้ว่าจะที่นี่หรือว่าที่อเมริกา ถ้าเกิดคุณมีงบให้รายการเราไปหาคุณที่อเมริกาก็บอกได้นะ
ยินดีค่ะ อยากให้ไปค่ะ
อันแน่สัญญาแล้ว ขอบคุณมากเปียโน
<laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เท
ครับ ครับ